ถ้าเขาสิฮัก เที่ยวเก่งปานใดก็ฮัก มักม่วนปานใดก็ฮัก กินเหล้าเลาะซุมื้อก็ฮัก
อะอยู่บนทางด่วนลูก เยี่ยวไปได้ เข้าใจไหม
สบายสบายบ่ต้องคิดหลายเฮาโสดไผสิงามไผสิโพสต์รูปลงโซเชียลก็สร้าง ถ้าเขาสิฮักหน้าคือแง่ก็ฮักฮอดหางหอยคันกินขากะสร้างเขาก็ฮัก
เราไปปวดเยี่ยวนะ อดทนหน่อย
ผู้ให้บักคำ
เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
มีผัวแล้วตั้งหลาย
อยู่บนทางด่วน
ข่อยบ่แค่บ่สนใจหน้าแม่ข่อยหลายเสีย
จอดไม่ได้
แต่เขาสิฮัก หน้าบ่คือนกปลายกะสร้าง
นี่นะครับคืออาการของ
เขาสิฮักสยางเขาก็ฮัก
สุนัข สุนัข
เต้นหน้าฮ้านกำคอเหล้าขาวเขาก็ฮักคือเก่าถ้าเขาสิฮัก
ปวดเยี่ยวบนทางด่วน อันนี้คือสารคดีนะครับสารคดีคนกับสัตว์
กินสูตรเย็นเมาปีนหัวสัก ปากแตกเลือดย่อยย้ำยา ถ้าเขาสิฮักเที่ยวเก่งปานใดก็ฮัก มักม่วนปานใดก็ฮัก กินเหล้าเลาะซุมื้อก็ฮัก ถ้าเขาสิฮัก นอนเว้นอยู่เขาก็ฮัก นอนเหี่ยวใส่บอนก็ฮัก
ไม่เอา
อีกคันก็ฮักคือเก่า
รู้แล้วว่าปวดเยี่ยวตัวเอง ทนหน่อย
ถ้าเขาสิฮักเว้าดูปานใดก็ฮักเว้าพื้นอยู่เขาก็ฮัก
รอให้ลงทางด่วนก่อนดิ
จมเก่งปานใดก็ฮัก
อยู่บนทางด่วนลงได้ที่ไหนจอดได้ที่ไหนอ่ะ
ถ้าเขาสิฮักส่งในบ่ใส่ก็ฮัก เสื้อในบ่ใส่ก็ฮักแก้ผ้าอยู่เขาก็สิฮัก
นี่นะครับคืออาการครับ ของอาการ อาการเขาปวดเยี่ยวปวดขี้ครับ อากาแฟเขาจะบอกนี่ตลอด
ถ้าเขาสิฮักบ่ซิ่งเขาก็ฮัก ถ้าเขาสิฮักมีผัวแล้วเขาก็ฮักถ้าเขาสิฮักเฒ่าแล้วเขาก็ฮัก
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ถ้าเขาสิฮักผัวสิอยู่เขาก็ฮักถ้าเขาสิฮักเป็นผู้หญิงเขาก็ฮัก
รอให้ลงทางด่วนก่อนโอ้
ถ้าเขาสิฮักเป็นผู้ชายเขาก็ฮัก ถ้าเขาสิฮักเป็นทอมเขาก็ฮัก ถ้าเขาสิฮักเป็นกระเทยเขาก็ฮั
ภูมิใจนำเสนอนะครับใครที่เลี้ยงสัตว์
ก กระสวยกันอย่างละสาว
เลี้ยงสัตว์แล้วก็
เลิศเลิศ
ที่เขาใช้ชีวิตอยู่ อยู่กับเราอ่ะ นานที่สุด เราจะรู้ เราจะรู้การบ่งบอกของเขานะครับ อย่างไอ้กาแฟนี่ก็ เขาอยู่ในรถมาก็จะเข้าปีที่สี่แล้วครับ สามปีกว่านี่ก็
เต้นหน้าฮ้านกำคอเหล้าขาวเขาก็ฮักคือเก่าถ้าเขาสิฮัก
ผมจะรู้อาการเขาหมด อย่างเมื่อกี้คือ
กินสูตรเย็นเมากินหัวสักปากแตกเลือดย่อยยับ
เขาจะบอกว่าเขาปวดเยี่ยวนะครับ บอกให้จอดให้เอาเขาเยี่ยวหน่อย เขาจะเอาบอก
ถ้าเขาสิฮักเที่ยวเก่งปันใดก็ฮักมักมวนปันใดก็ฮักกินเหล้าเลาะซุมือก็ฮักถ้าเขาสิฮักนอนเว้นอยู่เขาก็ฮักนอนเหี่ยวใส่หมอนก็ฮัก
สังเกตอีก อันหนึ่งครับ ถ้าเขาปวดเยี่ยวมากๆ แต่ เราไม่ยอมจอดให้เขาจอด
ขี้คร้านก็ฮักคือเก่า
เราไม่ยอมจอดให้เขา
ถ้าเขาสิฮักเว้าดูปันใดก็ฮักเว้าพื้นอยู่เขาก็ฮักจมเก่งปันใดก็ฮัก
ยังไงนะ เราไม่ยอมจอด ให้เอาเขาลงเยี่ยวนะครับ
ถ้าเขาสิฮักส่งในบ่ใส่ก็ฮักเสื้อในบ่ใส่ก็ฮักแก้ผ้าอยู่เขาก็สิฮัก
สังเกตที่กระเจียวก็ได้นะกระเจียวกระเจียวเขา เขาจะออก นั่นแหละครับคืออาการของสุนัขปวดปวดฉี่
แรปโยถ้าเขาสิฮักอยู่ซื่อๆเขาก็ฮักบ่แม่นลุงพลป้าแตนเขาก็ฮักถ้าเขาสิฮักเป็นหมอปลาเขาก็ฮักบ่แม่นคุณอมรินทร์จิตตีเขาก็ฮักถ้าเขาสิฮักเป็นฝ่ายค้านเขาก็ฮักถ้าเขาสิฮักเป็นรัฐบาลเขาก็ฮักถ้าเขาสิฮักเป็นนายกเขาก็ฮักถ้าเขาสิฮักเป็นลุงตู่เขาก็
ยังไงก็ต้องขอประทานอภัยนะครับกับคลิปนี้นะครับ เพราะว่า เขมรพูดไทยยกตลาดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรียน เรียนรู้ครับอยากจะบ่งบอกกับคนที่รักสัตว์ แล้วก็เลี้ยงสัตว์ไว้ในรถครับ